ส่องโปรแกรม volleyball หญิง ซีวี ลีก 2025 สัปดาห์แรก พร้อมช่องถ่ายทอดสด การแข่งขัน volleyball หญิง ซีวี ลีก 2025 ซีวี ลีก 2025 ที่จะแข่งขันกันทั้งหมด 2 สนามที่ประเทศไทยและประเทศเวียดนามรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ โดยสัปดาห์แรกจะจัดการแข่งขันที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย ช่วงระหว่างวันที่ 1-3 สิงหาคม 2568 ถือเป็นการจัดการแข่งขันครั้งที่ 5 ซึ่งรูปแบบการแข่งขันจะเป็นแบบพบกันหมด 4 ชาติประกอบด้วย แชมป์เก่า ไทย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์และเวียดนาม สำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทย ดีกรีแชมป์ 4 สมัยในรายการนี้ภายใต้การนำทีมของโค้ชออส เกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรจะลงแข่งขันในบ้านเกิดเป็นครั้งแรก โปรแกรมการแข่งขัน volleyball หญิง ซีวี ลีก 2025 วันศุกร์ที่ 1 สิงหาคม 2568 เวลา 13:30 น.อินโดนีเซียพบเวียดนาม ช่องวัน 31 เวลา 17 นาฬิกา ฟิลิปปินส์พบไทย ช่องวัน 31 วันเสาร์ที่ 2 สิงหาคม 2568 เวลา 13:30 น.เวียดนามพบฟิลิปปินส์ ช่องวัน 31 เวลา 17 นาฬิกา ไทยพบอินโดนีเซีย ช่องวัน 31 วันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาคม 2568 เวลา 13:30 น.ฟิลิปปินส์พบอินโดนีเซีย ช่องวัน 31 เวลา 17 นาฬิกา ไทยพบเวียดนาม ช่องวัน 31 สำหรับแฟนๆ สามารถรับชมและเชียร์ volleyball หญิงทีมชาติไทยในรายการ volleyball ซีวี ลีก 2025 สัปดาห์แรกได้ทุกนัดผ่านทางการถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 ทุกเกม